ไม่ได้เจอกันนาน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel Peanut Butter นะคะ และก็ต้องสวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยครับ ไม่ได้นับแล้วว่าเราอยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้วเนาะ แต่ก็ไม่ต้องไปนับมันหรอกเนาะ อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ในเมื่อมันเป็นต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ นัทก็เลยอยากจะมาแชร์เป้าหมายหรือว่าสิ่งที่ตั้งใจจะทำในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ให้เป็นปีแห่งคุณภาพนะคะ ถ้าเกิดทุกคนเห็นคลิปต่างชาติเขาจะเรียกว่า New Year Resolution เนาะ ก็คือการตั้งปณิธานว่าปีนี้เราตั้งใจจะทำอะไรไปบ้าง ซึ่งนัทอะก็ list ไว้เหมือนกันนะคะ ว่าเราอยากจะทำอะไรบ้าง ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังกัน แล้วก็เผื่อจะได้เป็นไอเดีย อย่างแรกเลยนะคะ ที่จะต้องทำให้ได้คือ หนึ่ง ตื่นมาแล้วไม่จับโทรศัพท์ อันนี้เป็นเรื่องที่อยากทำมาก เพราะว่าในปีก่อนนะคะ เวลาเราตื่นมาอะไรอย่างเงี้ย เอามาเช็คเมล เช็คนู่นเช็คนี่เลยอะ ปรากฏว่าเราค้างอยู่กับกิจกรรมนั้นนานเกินไปนะคะ แทนที่เราจะได้ไปนั่งทำอะไรต่อ หรือว่าอาจจะไปอาบน้ำไปนั่งทำงาน คือมันก็ไม่ได้ทำเพราะว่าเรามัวแต่มันนั่งเล่นโทรศัพท์ตรงเนี้ย แล้วมันก็ค้างนานเป็นสิบนาทีอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นไปได้ก็คือลุกขึ้นไปกินน้ำแปรงฟันอาบน้ำไปเลย แล้วก็หลังจากนั้นค่อยมาเช็คโทรศัพท์ก็ได้ว่าเออยกคลาสหรือเปล่านะ แบบนั้นก็เลยจะตื่นมาแบบไม่มีโทรศัพท์ ฉัน list ไว้เยอะมาก ข้อต่อไปคือโละของเก่าค่ะทุกคน บางทีถ้าเกิดมีมุมในส่วนไหนของบ้านที่แบบเก็บของเอาไว้นานๆ แล้วเราไม่ได้ไปเคลียร์สักที เราไม่ได้ใช้แล้วเงี้ยค่ะ ก็เคลียร์ไปเลยจะได้ต้อนรับสิ่งใหม่ๆเอามาวางได้ด้วย มันจะได้ไม่หมักหมม แล้วก็มันจะดูสะอาดมากขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นก็เคลียร์ของเก่าๆ หรือว่าเคลียร์โซนที่เราไม่เคยได้เคลียร์มานานแล้วอะไปเลย ต่อไปข้อที่สามของเราก็คือสร้างมุมโปรด นั่งปุ๊บต้อง productive ปั๊บ คืออย่างปีใหม่อะทุกคนหลายๆคนก็อยากจะรู้สึกว่าเออฉันอยากที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆใช่ไหมสำหรับนัทนะ การที่เริ่มต้นทำอะไรใหม่ได้ง่ายที่สุดคือการเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆ แต่ว่าในสถานการณ์บ้านเราตอนนี้นะคะ ไม่สามารถทำงานข้างนอกหรือว่าไปนั่งทำงานกลุ่มกับเพื่อนได้สักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนบรรยากาศให้ง่ายที่สุด แล้วก็รู้สึก fresh ได้ง่ายที่สุดก็คือจัดโต๊ะใหม่ เราสามารถเอาของตกแต่งหรือว่าของที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่เคยเอามาวางบนโต๊ะเลยนะ เอามาวางตกแต่งให้มันดูเป็นภาพใหม่ๆ เวลาเรามองออกไปหลังคอม หรือว่าแค่ทุกคนนะยกโต๊ะอันเดิมที่วางของไว้อยู่แล้ว ย้ายมุมไปไว้มุมอื่นของห้อง อันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมใหม่แล้วนะคะ มันก็จะได้ความรู้สึกที่ fresh มากขึ้น จะได้รู้สึก productive เวลานั่งปุ๊บทำงานได้ปั๊บเลย ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ของนั้นก็คือเราจะต้องเขียนความฝันให้เป็นรูปธรรม เพราะว่าบางทีเวลาเราใช้ชีวิตไปนานๆในปีนี้นะคะ แล้วบางทีมันจะรู้สึกว่าเออทางเดินเราเขวแบบเอ๊ะตกลงว่าเราต้องการอะไรกันแน่นะ เราอยากทำอะไรกันแน่ ที่เราฝันไว้ตั้งแต่ต้นปี เวลาอยากทำอะไรให้วาดออกมาเป็นรูปธรรมให้เขียนออกมาให้มันแบบเป็นลายลักษณ์อักษร เวลาเรากลับมานั่งอ่านเราจะได้รู้ว่าเออตอนต้นปีฉันอยากทำแบบนี้นะ มันจะได้เห็นเป็นภาพเดียวกันในระยะยาว อาจจะเลือกสมุดที่ชอบมาสักเล่มหรือว่าปากกาที่ชอบมาสักเซตก็ได้นะคะ มาเป็นคู่ใจในการวางแผนเนาะ อย่างถ้าเกิดเป็นนัดตอนนี้ก็คือได้เซตปากกามาใหม่ ต้อนรับปี สอง พันยี่สิบเอ็ด นะคะ อันนี้เป็น alcohol marker นะคะ ทุกคนจากแบรนด์ Butter Everyday นั่นเอง อันเนี้ยเราไม่เคยใช้มาก่อน แต่ว่าพอได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่าชอบใน pigment ของสีมาก อันนี้จะเป็นสี Neutral Pastel นะคะ เป็นโทนที่นัทชอบเลย โดย alcohol marker เนี่ยจะเหมาะกับการลงสีวาดรูป โดยเฉพาะการวาดตัวละครนะคะ แต่ว่านัทไม่ค่อยถนัดวาดเท่าไหร่ก็เลย ให้แพรวาไปวาดรูปตัวละครตัวเองมาให้ แล้วก็มีรูปตกแต่งอีกนิดหน่อยที่เรารู้สึกว่าเออนัทอยากจะไปเที่ยวในบรรยากาศแบบนี้ อยากจะไปถ่ายคาเฟ่อยากจะไปกินของแบบนี้นะคะ ด้วยความที่นัทเป็นคนชอบตกแต่งเนาะก็จะลงมือระบายสีอะไรลงไปได้เลย แต่ถ้าเกิดใครมีทักษะการวาดรูปนะคะ ก็วาดไปเลยมันจะได้เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นเนาะถ้าใครไม่เคยใช้ alcohol marker มาก่อนไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าในกล่องนะคะเขาจะมีการ์ดลับบอกวิธีการใช้งานจากศิลปิน แล้วก็นักวาดหลาย ๆ คนรวมกันอยู่ในกล่องด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจนะคะ น้องคนนี้ค่อนข้าง limited นิดนึง เพราะว่าเขาลงขายในไลน์แค่ ห้าสิบ กล่องต่อรอบเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยวนะจะแนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ข้อที่ ห้า ของเราก็คืออ่านหนังสือเล่มๆให้มากขึ้น เพราะว่านัทนะคะทุกคนใช้เวลาอยู่กับหน้าจอแทบจะตลอดเวลาจริงๆนะทำงานก็ทำในคอมทำใน iPad พอจะออกมาพักผ่อนก็มานั่งเล่นโทรศัพท์ จะดูซีรีส์ก็ไปดูกับจอทีวีอะไรเงี้ยทุกอย่างมันอยู่แบบอยู่บนจออยู่กับแสงตลอดเวลาแล้วเราก็รู้สึกได้เลยว่าเวลาเราเสพการทำงานแบบนี้เยอะๆ การอยู่กับโทรศัพท์กับ iPad อะไรเยอะๆน่าจะเป็นโรคสมาธิสั้น จริงๆ ปีที่แล้วว่าคือเป็นบ่อยมากว่าอยู่ดีก็จะลืมว่าเออฉันต้องไปทำอะไรนะ เมื่อกี้นึกอะไรขึ้นได้นะ อย่างเงี้ยเป็นบ่อยมากรู้สึกเลยว่าตัวเองอ่ะจะสมาธิสั้น ก็เลยอยากจะจับหนังสือที่เป็นเล่มๆให้มากขึ้น อันนี้ทำได้แล้วเป็นเล่มหนึ่งค่ะ อันนี้ชื่อเล่มว่า Disneyland ทำอะไรทำไมใครๆก็หลงรัก เราคิดไว้ว่าถ้าเกิดต้องไปทำกิจกรรมอะไรที่มันเป็นช่วงที่ต้องรอค่ะทุกคน อย่างเช่น นัดรอขึ้นเครื่องไปเชียงใหม่เงี้ยก็พกหนังสือเล่มนี้ไปอ่าน แทนการที่จะนั่งเลื่อนเล่นโทรศัพท์ดูฟีดอะไรไปเรื่อยๆเนาะมันก็สบายตาแล้วก็รู้สึกว่าเออได้ทำอะไรที่มันช้าลงก็โอเคนะคะ รู้สึกดีรู้สึกดีมาก หรือว่าถ้าเกิดบางทีสมมติต้องไปรอคิวกดสิวอะไรต่างๆทำหน้าที่คลินิกหยิบหนังสือไปสักเล่มติดกระเป๋าไปเอาไปอ่านระหว่างรอก็ได้ ก็เป็นการฆ่าเวลาที่ดี หรือว่าถ้าเกิดใครอยากเอาไว้อ่านตอนก่อนนอนแบบนี้ก็ได้นะอ่านสักสองบทสามบทช่วยให้หลับสบายด้วย ข้อที่ หก ของเราคือ หาอะไรเรียนเสริมเดือนละ หนึ่ง อย่างนะตอนนี้ความรู้มันเข้าถึงง่ายมาก แล้วก็สิ่งที่เราสนใจอ่ะเขามีคอร์สสอนเป็นกิจจลักษณะเยอะมาก ทั้งเวิร์กช็อปจริง ๆ หรือว่าเป็นการเรียนคอร์สออนไลน์ อันนี้ได้หมดเลยเนาะอย่างที่นัทไปทำเมื่อปีที่แล้วก็คือไปเวิร์กช็อปเทียนหอมมา รู้สึกว่าเออได้ทำอะไรใหม่ๆ ซึ่งดีมากนะคะ หรือว่าจะเรียนทางออนไลน์ก็ได้ ตอนนี้ที่นัทเล็งๆไว้ก็จะแบบคอร์สเรียนฟรีตามมหาลัยที่ช่วงนี้เขาออกมาที่แบบช่วงโควิดอะค่ะที่เขาปล่อยออกมาให้เรียนฟรี แล้วก็จะมี Skillshare ใครดูคลิปชาวต่างชาติจะเห็นว่าเขาสปอนเซอร์บ่อยๆ อันนั้นแหละนัทเข้าไปดูแล้ว แล้วมันเกี่ยวกับการถ่ายรูปการจัด prop อะไรเงี้ยซึ่งน่าสนใจมากเราอยากเรียน แล้วก็มีอีกเว็บหนึ่งอันนี้เป็นของประเทศไทยนะคะ สอนเกี่ยวกับ branding Marketing ซึ่งเราก็สนใจในช่วงช่วงนี้เหมือนกัน ก็เลยว่าเราจะหาเรียนหาทำ <laughs> เดือนละครั้งนะคะ เท่าที่เป็นไปได้ เพราะว่าบางคอร์สมันก็แบบแค่หนึ่งชั่วโมงสามชั่วโมง บางคอร์สนานหน่อยสิบชั่วโมงอะไรเงี้ย ก็ลองแบบปรับปรับตามเดือนว่างๆน้อยมากแค่ไหนอะไรยังไง ถึงจะไม่ได้รู้ลึกมากแต่ว่าเก็บไว้เป็นคลังข้อมูลในหัวเราก็รู้สึกว่าเออมันก็โอเคอะต่อไปข้อที่เจ็ดของนัทก็คือเขียน planner ทุกวัน บอกทุกครั้งอาจจะเป็นเราคนเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าการเขียน planner ช่วยลดความขี้กังวลของเราได้ คือนัทเราเป็นคนขี้กังวล ชอบคิดนู่นคิดนี่ฟุ้งเฟ้อเต็มหัวไปหมด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่เขียน planner มันก็จะทำให้ความคิดเหล่านั้นมันฟุ้งเต็มไปหมด แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรก่อนหน้าก่อนหลัง เพราะฉะนั้นการเขียน planner จะเป็นตัวเรียงลำดับกิจกรรมในแต่ละวันให้เราว่าเราต้องทำอะไรบ้าง ให้มันบรรลุตามแผนที่เราวางไว้นะคะ ปีที่แล้วว่าเขียนได้ทุกวันซึ่งดีมาก ปีนี้ก็เลยจะเขียนให้ได้ทุกวันเหมือนเดิม ข้อที่แปดของเรา อันนี้อยากทำมากก็คือเราต้องเที่ยวเพื่อสร้างประสบการณ์บ้าง นัทอ่านมาจากเล่มนี้แหละนะคะ Disneyland อันนี้แหละเขาบอกว่าการที่เราเสียเงินกับการสร้างประสบการณ์อ่ะจะสร้างความสุขที่ยืนยาวได้มากกว่าการเสียเงินกับวัตถุ มันหมายความว่าคือถ้าเกิดเราเสียเงินไปกับการไปทำเวิร์กช็อปที่เราสนใจ หรือว่าการไปท่องเที่ยวไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยค่ะ มันจะทำให้เกิดความสุขที่เราสามารถจำได้อยู่ในความทรงจำระยะยาวมากกว่า แล้วก็เป็นความสุขที่ยั่งยืนมากกว่า ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนเที่ยวน้อยจริงๆแหละ ยิ่งปีที่แล้วติดโควิดใช่ไหมก็เลยยิ่งไม่ได้ไปไหนกันเข้าไปใหญ่นะคะแม้แต่ก็ปีนี้ก็ใช่ว่าจะได้ไปเที่ยวหรือเปล่า ก็ยังไม่รู้นะคะ แต่ก็ตั้งไว้ว่าในปีนี้จะไปเที่ยวให้ได้สักสามจังหวัด แต่ยังไม่ได้โน้ตนะว่าจังหวัดอะไรบ้าง เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้ไปไหมนะคะ ข้อที่เก้า อันนี้อาจจะขัดกับข้อที่แล้วนิดนึง เพราะว่าอันนี้ไปเจอบทความของต่างชาติมานะคะ ก็คือ invest in yourself แปลตรงตัวเลยก็คือการลงทุนกับตัวเอง คือเขาบอกว่าเอาเงินไปลงทุนกับตัวเอง ก็คือให้ตัวเองเนี่ยพัฒนามากขึ้น ไม่ว่าจะในด้านไหนก็ตาม แล้วแต่ความชอบเลย อย่างเช่นนะทำ YouTube ใช่ไหมทำอยู่กับ production ทำคลิปตัดต่ออะไรพวกนี้อาจจะเอาเงินไปลงกับซอฟต์แวร์กับโปรแกรมตัดต่อ หรือว่าอาจจะพัฒนากล้องไปซื้อเลนส์ใหม่อะไรเงี้ยค่ะ ให้มันแบบพัฒนางานของเราพัฒนาตัวเราให้มันไปในทางที่ดีขึ้น อันนี้ก็คือเป็นการลงทุนกับตัวเองเนาะเนี่ยข้อนี้มันก็ดี <laughs> เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าต้อง balance กับข้อเมื่อกี้ก็คือเที่ยวสร้างประสบการณ์ แต่ก็ต้องออมตังค์ด้วยนะจ๊ะ ต่อไปข้อที่สิบ ดื่มน้ำให้เยอะมากขึ้น ปีที่แล้วเรากินน้ำน้อยมาก ทุกคนคือแบบตั้งแต่ตื่นมาหกโมงเจ็ดโมงตั้งแต่เที่ยงกินข้าวเสร็จแล้วด้วยนะ ไม่กินน้ำเลยสักแก้ว กินแต่กาแฟ ซึ่งมันไม่ดีเลย ปีนี้ก็เลยคิดว่าไม่ได้การต้องกินน้ำให้ได้เยอะขึ้นนะคะ เพราะว่ามันก็ส่งผลบวกต่อเราทุกด้านอะผิวพรรณสุขภาพการขับถ่าย จริงๆ เรื่องสิวก็มีผลใช่ไหมเขาบอกให้กินน้ำเยอะๆแล้วนี่จะไม่นับเป็นแก้วแล้วนะแปดแก้วอะนับยากนับอย่างนี้เลย นี่จะกินให้ได้หนึ่งขวดลิตรอย่างนี้เป็นอย่างต่ำต่อหนึ่งวันจะพยายาม เพราะว่าเมื่อปีสองปีก่อนนัดเคยเป็นไตอักเสบ แล้วก็หมอสันนิษฐานว่าเบื้องต้นอาจจะเป็นเพราะกินน้ำน้อย และตอนนั้นแบบต้องเข้าโรงพยาบาล admit เป็นอาทิตย์ไม่เอาอีกแล้วอะกลัวมากเรื่องกินน้ำเนี่ยต้องกินให้เยอะขึ้น ข้อที่สิบเอ็ดนะคะ ก็เป็นเรื่องของสุขภาพเหมือนกันก็คือ เวลากินข้าวต้องใส่ผักลงจานก่อนใส่อย่างอื่น นัดเป็นคนกินง่าย ทุกคนแบบมีแค่ข้าวที่เป็นคาร์โบไฮเดรตแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นไข่ ไข่เจียวไข่คุกไข่ต้มคือแค่นี้ก็กินได้แล้วอะมันก็กลายเป็นคาร์โบไฮเดรตกับโปรตีนแต่มันจะไม่มีพวกไฟเบอร์จากผักกับผลไม้เลยนะคะแทบจะไม่มีเลยอะในหนึ่งวันเพราะฉะนั้นก็เลยต้องใส่ผักก่อนที่จะใส่อย่างอื่นมันจะได้มีผักในมื้ออาหารมากขึ้นอย่างน้อยก็หนึ่งมื้อต่อวันอะต้องมีผักเป็นส่วนประกอบข้อที่สิบสองคือออกกำลังกายให้ได้สี่วันต่อสัปดาห์ปีที่แล้วว่าทำได้ก็ส่วนใหญ่แต่ว่าสองเดือนหลังจะไม่ค่อยได้ทำแล้วเพราะว่างานเยอะซึ่งสิ่งที่ตามมาคือภูมิแพ้ขึ้น ถ้าใครเป็นภูมิแพ้จะรู้เลยว่ามันไม่ค่อยโอเคมันแบบคันหน้าคันจมูกน้ำหูน้ำตาไหลแล้วมันมันไม่โอเคในการทำงานมันก็เลยอยากจะออกกำลังกายให้ได้มากขึ้นเพราะว่านัดออกกำลังกายแล้วภูมิแพ้หายกริบหมอก็บอกว่ากินยาไปมันก็ไม่ดีเท่ากับการออกกำลังกายเพราะฉะนั้นก็เลยจะกลับมาออกกำลังกายให้ได้สี่วันต่อสัปดาห์นะคะถ้าเกิดแนะนำต่อก็คือมันจะมี channel ออกกำลังกายแนะนำกันไปหลายครั้งนะคะก็คือ Chloe Ting เขาก็เป็นยูทูบเบอร์สายออกกำลังกายเหมือนกันเนาะแล้วคือนัทเป็นคนที่ถ้าให้ออกตามโพยที่แบบเป็นโพยแผ่นๆแล้วบอกชื่อท่าว่าต้องทำกี่รอบอะนัทออกไม่ได้เออบังคับใจตัวเองไม่ได้ก็เลยต้องออกตามคนอื่นก็คือต้องมีคนออกนำแล้วเราออกตามก็เลยออกโปรแกรมของ Chloe Ting หมดเลยแล้วก็มาที่ข้อสุดท้ายนะคะทุกคนอันนี้คือหาเวลาพักผ่อนให้ตัวเองอย่างสม่ำเสมอปีที่แล้วอะเราจัดข้อนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราไปวางแผนการพักผ่อนใหญ่เกินไปแล้วก็นานเกินไปอย่างเช่นตอนนั้นอยู่เดือนตุลาแล้วเราก็บอกว่าเออรีบทำงานนะรีบทำอะไรนะสิ้นปีจะได้ไปเที่ยวเชียงใหม่แต่ปรากฏว่ามันไกลเกินไปอะทุกคนมันเป็นการพักผ่อนที่ไกลมากทำให้ระหว่างทางอะอีกตั้งหลายเดือนอะกว่าจะถึงสิ้นปีใช่ไหมเราก็หมดแรงรู้สึกหมดไฟเออเมื่อไหร่จะได้พักสักทีเมื่อไหร่จะได้หยุดไปเที่ยวสักทีอะไรเงี้ยมันแบบหมดไฟได้ง่ายมากเพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็เลยอยากจะมาเซตเวลาพักผ่อนให้เป็นรายอาทิตย์ก็คือระยะสั้นให้ตัวเองด้วยอย่างเช่นเราทำงานจันทร์ถึงเสาร์นะแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์ดูซีรีส์ยิงยาวอะไรแบบเนี้ยมันจะแบบรู้สึกมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นแล้วก็ไม่หมดไฟระหว่างทางง่ายนะคะและนี่ก็คือความตั้งใจของนัทได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะทุกคนก็มีหลายข้อมากเลยหวังว่าจะทำได้ใครชอบ plan แบบนี้นะคะก็สามารถนำไปปรับใช้กับ plan ตัวเองได้เนาะแล้วก็สถานการณ์โควิดบ้านเราตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นรักษาสุขภาพนะคะทุกคนแล้วก็มีสติในการใช้ชีวิตต้องปรับตัวให้ได้เพราะฉะนั้นสู้ๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายจ้า